ซะทำไมไม่มี ทำไมเสียงเกมมันไม่มีอะไรเลยวะ เบามาก ไม่มีดนตรี ไม่มีอะไรเลย สายสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่เกม No-Snake Hotel โรงแรมที่ไม่มีงู รับประกัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผู้พัฒนา ผู้พัฒนาการพัฒนาเกมเดียวกับไอ้ด้านล่างนี่เลย นี่ก็รออยู่เดี๋ยวว่าเมื่อไรจะปล่อยเกมนี้มา เห็นทำมานานแล้ว เพราะว่าดูหน้าตามันดิ หน้าตาผีในเกมคือน่ากลัวมาก ชูชูชาลี เขายังไม่ปล่อยตัวเกม นี่ก็รอให้ปล่อยอยู่ น่าเล่นมาก ไป
Welcome to the No-Snake Hotel,
ยินดีต้อนรับ สู่โรงแรมที่ไม่มีงู
the only hotel with a ninety-nine point nine nine percent no snake guarantee.
เรารับประกัน เก้าสิบเก้าจุดเก้า เก้าเปอร์เซ็นต์
Here at the No Snake Hotel, we pride ourselves in our incomprehensible lack of snakes.
โรงแรมนี้ประกันอย่างเต็มที่ว่า ไม่มีงูแน่นอน
At other hotels, you run the constant risk of finding a snake in your bed sheets, a snake in your toilet, or even waking up to a snake sliding down your throat.
ไม่ว่าจะโรงแรมไหนๆ คุณก็ไม่ ต้องกลัวเลยว่าจะ เจออยู่ที่ไหน ไม่ต้อง กังวลว่าจะไปเจอตาม
It happens more than you'd think. Call the front desk for questions and enjoy your stay at the No Snake Hotel.
พูดไม่ไม่ให้ จังหวะกูเลย พูดไม่ให้จังหวะกูพูดเลย แปลว่าไม่ต้องเรารับประกันว่าไม่มีงูในตู้เสื้อผ้า ไม่มีงูในผ้าห่ม หรือว่าในห้องน้ำอย่างแน่นอนนะครับ อะไรประมาณนี้ ไม่ต้องมากลัวว่าจะมีงูมากระโดดมาจ้วงคอเราอะไรแบบนี้ นี่ รับประกัน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีงูแน่นอน ไม่มีงูแน่นอน กูคงจะเชื่อหรอกเกมอย่างนี้ ฉันเพิ่งจะมาถึงที่ hotel นะ โอ้พระเจ้าบาสสถานที่นี้มันสุดยอดจริงๆเลยนะจ๊ะ เธอไม่รู้หรอกว่าฉันเกลียดงูมากแค่ไหน ฉันไปอยู่มาในหลายต่อหลายที่แล้ว แล้วโรงแรมไม่มีงูโรงแรมแห่งนี้นะ มันแบบทำได้ดีมากๆเลยล่ะบาส แน่นอนว่าไม่มีงูในโรงแรมนี้อย่างแน่นอน Step out ออกไปเดี๋ยวนี้นะเจ้างู Find room หนึ่งร้อย <laughs> เลขน้องนี่หนึ่งสองสามเนาะ หนึ่งสองหนึ่งซื้อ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  หนึ่งนี่อีกไปอะไรเอ่ย ฉันเหมือนกับว่าอยู่ในความฝันอยู่เลยนะ ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้นะเนี่ย แต่ฉันก็มีความสุขเลยอะในโรงแรมที่ไม่มีงูเนี่ยนะ มันอยู่ในชื่อของมันจริงๆเลยนะ ตั้งแต่ฉันอยู่เด็กๆอะ ฉันก็มักจะเจอกับงู rabbit rabbit นี่มันงูอะไรวะภาษาไทย งู rabbit แล้วก็ทุกครั้งตลอดเลยเวลาที่ฉันไปพักร้อนนะ ไปท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ย ฉันอะก็เลยไม่อยากออกจากบ้านฉันเลย หลังจากที่ห้าสิบปีผ่านไปแล้วนะ ฉันก็ได้เจอที่ที่ฉันรู้สึกว่ามัน safe ในการที่ฉันจะไปเที่ยวสักทีนะ ขอบคุณมากๆเลยนะ โรงแรมไม่มีงู ขนาดนั้นเลย <laughs> จริงอะ จริงๆอะ เสียงอะไรวะ Expect everywhere expect here ยกเว้นที่นี่เหรอ One time at some hotel ฉันได้ยินเสียง ฉันได้ยินเสียงงู เสียงเหมือนงูจริงๆนะ ครั้งหนึ่งนะ ฉันไปที่โรงแรมอื่นมา ฉันเดินเข้าไปในห้องของฉัน แล้วฉันเดินไปรอบๆ ปิดประตู มันมีงู ที่ยาวเหมือนเท่าแขนฉันเลยนะ หล่นลงมาจากเสื้อโค้ทที่ห้อยเสื้อโค้ทของฉันไม่ขนเสื้อ แต่ว่าที่เนี่ยโรงแรมไม่มีงูแห่งนี้แล้วนะ ฉันก็ไม่ต้องกังวลกับเรื่องขนลุกขนพองอะไรแบบนั้นแล้ว ที่แบบว่ามันอาจจะมายืนอยู่ข้างหลังฉัน งูนะมันมายืน นี่ห้องกูเนี่ยใช่ปะ ใช่ปะ ไม่ใช่เหรอ โอเค หนึ่งร้อย แดงๆนี่คืออะไรเอ่ย Oh my god Oh my god เลือด เอ้ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้นอนเหรอ เมื่อกี้นอนมั้งอีห่า แล้วห้องกูอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยเฮียเฮียเฮียตัวโคตรใหญ่ ไอ้เต้า ไอ้เต้าแดงเลย Sneak Press any rule any key to return to menu กูวิ่งหนีทันเปล่าวะ หรือเพราะเมื่อกี้กูวิ่งหนีไม่ทัน ขออีกทีดิ
Welcome to the No Snake Hotel, the only hotel with a ninety-nine point nine nine percent no snake guarantee.
ขออีกทีดิ
Here at the No-Snake Hotel, we pride ourselves in our incomprehensible lack of snakes.
อีดอกเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มึงบูยัด ยังไงไว้ใน
At other hotels, you run the constant risk of finding a snake in your bed sheets, a snake in your toilet, or even waking up to a snake sliding down your throat.
โรงแรม ว่าตัวเบลอเลย เออกู รู้แล้วกูรู้แล้วไอสัตว์ปล่อยกูออก จะเจียว กู
It happens more than you'd think. Call the front desk for questions and enjoy your stay.
เย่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  ต่อแตะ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  ว่าจะเลยวะกินเป๊ปซี่ไป เออ เดี๋ยวนะเนี่ยงูมันมาทางไหนวะ มันมาข้างหลังเราปะ แล้วเราต้องเดินไปทางไหนนะ งูมาทางไหนวะกู เดี๋ยว นี่ไงเฮียอ่าวิ่งไม่ได้วิ่ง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  อ้าวไอ้เหี้ยลิฟต์เสียเจริญละกู <laughs> สนิก ไม่ว่ายังไงกูก็ตายสินะ ไอ้เหี้ยวิชาเกือบเดียวโอเคค่ะพอไปถึงลิฟต์แล้วยังไงกูก็ไม่ยังไงกูก็ตายเพราะลิฟต์สึกเสียไอ้ชิบหายจังหวะนรกมาก ไปอ่านดูมานางเป็นอะไรวะนางทำ challenge ของผู้พัฒนาเกมคนเนี้ย อะไรวะ อ่านางทำ challenge ในการสร้างเกมภายในหนึ่งวัน ก็เลยออกมาเป็นเกมนี้ โรงแรมไม่มีงู ไม่มีงู ตัวธรรมดา มีงูตัวเท่าบ้าน ไอ้เหี้ยกูอยากจะรู้ว่ามึงยัดงูเข้าไปไว้ในนั้นทำไม มึงยัดงูเข้าไปในโรงแรมทำไม ไอ้เหี้ยมึงเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไงแดกคนในโรงแรมใช่ไหมบอกกูที อิ่มอร่อยเลยนะมึงตัวเบ้อเร่อเลยอ้วน เออ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บายบาย